โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rule of TAN ครับผม วันนี้ผมมารีวิว Box Set iPhone 15 Pro ของทาง Hi-Shield นะครับ ก็ถ้าทุกคนดูซีรีส์รีวิว iPhone สิบสี่ Series ของผมมาเนี่ย ก็น่าจะเห็นอยู่แล้วว่า Hi-Shield ก็ส่ง Box Set ตัวนี้มาให้รีวิวในปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ผมรีวิวว่ามันคุ้มค่ามากๆ เดี๋ยวปีนี้เนี่ยมาคุยกันเหมือนเดิมดีกว่าว่า Box Set ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ วิดีโอนี้ขอ disclaimer เลยนะครับผมวิดีโอนี้ถูกสนับสนุนโดย Hi-Shield ประเทศไทยครับ แต่ว่าคลิปวิดีโอก่อนจะลงเนี่ยจะไม่ได้ผ่านการตรวจคลิปวิดีโอจาก Hi-Shield ประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น honest review ของผมนะครับ ก็คือผมจะปล่อยเต็มเท่าที่ผมปล่อยได้เลย แล้วก็ทุกอย่างจะเป็นความรู้สึกจากผมจริงๆนะครับผม แต่ว่าก็แจ้งทุกคนทราบไปก่อนเนาะว่าวิดีโอเนี่ยเป็นสปอนเซอร์รีวิว หลายๆคนกลับมาดู Rule of TAN ครั้งแรกในรอบนานๆเนี่ยก็บอกอีกทีแล้วกันว่าสปอนเซอร์รีวิวใน Rule of TAN เนี่ยเป็นเหมือนการจ่ายค่า production การถ่ายวิดีโอมากกว่า เพราะว่า Rule of TAN ไม่มีแบบ monthly sponsor อะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ business model นี้ในการเอารายได้มา cover ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในช่องนะครับ โอเค ไม่พูดมากแล้วนะครับ ข้างหลังเนี่ยมี iPhone 15 สีชมพูอยู่ที่ถ่ายคลิปเอาไว้ถ่ายบนโต๊ะเนาะเวลาทำ action อะไรบางอย่างนะครับ ก็จริงๆถ่ายตอนนี้ก็คือถ่ายตัวคลิปรีวิว vlog iPhone 15 ธรรมดาอยู่นั่นแหละ แต่ว่าก็เป็นวันเดียวกับที่ผมถ่ายรีวิวเจ้านี่นะครับ Box Set วันนี้เป็นของ iPhone 15 Pro เป็นหลักนะครับ แต่ว่าก็มี Box Set สำหรับ iPhone 15 ธรรมดาเหมือนกัน ไม่รอช้าแล้วเดี๋ยวเราเปิดกล่องกันมาเลยดีกว่านะครับ จริงๆอ่ะเปิดมาในคลิปพรีวิวแล้วเนาะ ของในกล่องก็จะมี สาม อย่างนะครับ คือมีเคส แล้วก็กล่องร่วงมาแล้ว ก็จริงๆแล้วตัวกล่องครับจะมีสินค้า สาม อย่างคือกระจกนิรภัยกันรอยของ Hi-Shield ตัว Triple ทรี ดี Strong Max นะครับ จะมีตัวกันเลนส์กล้องแบบทั้งเฟรมนะครับผม ก็คือเป็น One Piece ไม่ได้เป็น Iron Ring นะครับ แล้วก็จะมีตัวเคส MagSafe Hi-Shield นะครับ เป็นเคสใสซึ่งจะมี สอง สีนะครับ เป็นสีดำตัวนี้ที่ผมโชว์ให้ดูอยู่ แล้วก็เป็นสีใสตัวนี้ที่ผมใส่กับ iPhone 15 Pro สี Natural Titanium อยู่นะครับ ก็ถ้าดูจากแสงแล้วเนี่ยที่ผมหันเข้าเนี่ย เห็นเลยว่าความใสมันเข้าโอเค แต่เอาไว้เดี๋ยวรีวิวเพิ่มเติมกันใน section ของมันนะครับ โอเค ปีที่แล้วเนี่ยทาง Hi-Shield จะมีของแถมอยู่หนึ่งอย่างในกล่อง ก็คือเจ้าคูปองติดตั้งฟิล์มฟรีนะครับ แต่ว่าปีนี้ทาง Hi-Shield แถมอีกอย่างหนึ่งในกล่องก็คือเจ้านี่กระเป๋า เรียกว่าเป็น pouch เหรอ หรือว่าเป็นกระเป๋าแบบเอาไว้ใส่ตัวโทรศัพท์นะครับ เป็นกระเป๋าหนังสวยมากๆ ซึ่งโคตรจะคุ้มเมื่อเทียบกับราคาของที่ลดราคาไปแล้วในกล่องจากราคาเต็มนะครับ แล้วก็ตัว pouch ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ iPhone เข้าไปได้เลย แล้วก็ห้อยไปใช้งานนะครับ อันนี้ สิบห้า Pro เนาะอาจจะเครื่องมันเล็กไป ก็เอาเป็นตัว Nothing Phone ทู แล้วกันที่ไซส์พอๆกับ iPhone 15 Pro Max นะครับ ก็ใส่ลงไป ใช้งานได้เลยเหมือนกันนะครับ ขนาดใหญ่เพียงพอนะครับ แล้วก็มีสกรีน Hi-Shield ด้วยนะ มีตัว ที่ใส่บัตรด้านหลังอีกตรงหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่พวกบัตรอะไรพวกนี้ได้เนาะ ก็เป็นของแถมที่คุณภาพโอเคมากๆ ปิดแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผม อันนี้คือสิ่งที่ปีที่แล้วไม่มีนะครับ ก็คือของแถมตัวที่เป็นกระเป๋าเนาะ เรามาพูดถึงสินค้า main หลักในกล่องกันบ้างดีกว่า มีเคสใช่ไหม มี ฟิล์มกระจก มีเลนส์กล้องนะครับ เอาอะไรก่อนดี ถ้าเป็นปีที่แล้วก็คงเริ่มด้วยเลนส์กล้องก่อน เดี๋ยวเริ่มด้วยเลนส์กล้องก่อนแล้วกันนะครับ ตัวเลนส์กล้องเนี่ยเรื่องประสิทธิภาพคุณสมบัติอะไรพวกนี้เนี่ยไม่ต้องรีวิวแล้วมั้ง ผมติดไปแล้วหนึ่งนะครับ ก่อนหน้าจะเป็นตัวนี้ ทุกอย่างเหมือนเดิมกับปีที่แล้วหมดนะครับ ก็คือเป็นเลนส์กล้อง one piece ชิ้นเดียวแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยก็คือมีเว้นแฟลชให้ มี mark ดำตรงแฟลชให้เรียบร้อยนะครับ มีช่องเว้น LiDAR sensor ก็คือมีทุกอย่างครบครันเรียบร้อย แล้วก็ มีตัวนี้มาให้ครับ accessories การติด ก็เดี๋ยวผมสาธิตวิธีการติดให้ดูแล้วกันนะครับ วิธีการติดไม่มีอะไรเลย ทำความสะอาดตัวกล้องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดไปที่กล้อง iPhone เนาะ วิธีการติดตั้งครับ ก็คือจริงๆอ่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็เช็คให้ดูดีๆว่าไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเนาะ พอเช็คเสร็จแล้วก็ หมุนตัวรูของตัวแฟลชเนี่ยให้ไปอยู่ตรงรูแฟลชแล้วก็ลอกพลาสติกกันข้างล่างออก แล้วเราก็แค่ แปะลงไปแค่นี้เลยเรียบร้อยนะครับ ติดเสร็จละ อันนี้คือลุคหลังติดนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะติดเร็วมากๆนะครับ ติดแป๊บเดียวก็เสร็จละ อันนี้คือข้อดีของการเลนส์กล้องแบบชิ้นเดียวนะครับ อีกข้อดีหนึ่งคือมันสามารถกันตรงฐานเนี่ยได้หมดเลยนะครับ แล้วก็วัสดุที่ใช้ปีนี้เนี่ยเหมือนกับปีก่อนๆก็คือเป็นกระจก ที่มีความแข็งใน สเกลระดับ เก้า เอช นะครับผม เหตุผลที่ผมต้องลองก่อนชุดหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าเวลาลอกออกมาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าตัวกันเลนส์กล้องที่กาวมันให้มาเนี่ยมันติดกับตัวกล้องหรือเปล่า มันแบบ ติดนานติดยากหรือเปล่านะครับ แล้วคุณภาพภาพถ่ายเป็นยังไงกันบ้าง ผมว่าหลายๆคนคงไม่รู้หรอกว่าภาพถ่ายหลายๆใบเนี่ยที่อยู่ในรีวิวแล้วก็พรีวิวนะครับ ถ่ายผ่านตัวติดกันเลนส์กล้องตัวนี้แหละ แล้วก็มีทั้งรูปที่ถ่ายผ่าน แล้วก็ลอกออกเลยตรงนั้นเลย แล้วก็ถ่ายปกตินะครับ เพื่อเช็คคุณภาพกันแบบ แฟร์ๆอะไรแบบเนี้ย ก็คือคุณภาพมัน ถ้าเรียกว่าไม่ต่างเลยคงจะโกหกไปหน่อย คือมันต่างกันแต่มันต่างในขนาดที่ว่าไม่สามารถแยกออกได้เลยครับด้วยตาเปล่า ขนาดหน้าเลนส์กล้องธรรมดาของผมเนี่ย บางทีเนี่ยแบบเหมือนฝุ่นมันเกาะเยอะมากๆครับ ยังไม่รู้สึกเลยว่าภาพถ่ายมันคุณภาพต่ำลงอะถ้าไม่ได้ใช้ f-stop ที่มันแบบสูงๆมากๆ เพราะฉะนั้นมันก็คงต่าง แต่ว่ามันต่างในระดับที่เราไม่ต้องมากังวลแล้วเกี่ยวกับคุณภาพภาพถ่ายนะครับ อันนี้ในสถานการณ์ปกติเลยนะ การถ่ายภาพในที่แสงน้อยย้อนแสงเนี่ยมี flare เหมือนเดิมเป๊ะนะครับ ไม่ได้มากกว่าเดิมไปเลย เดี๋ยวเรื่อง flare ไว้คุยกันในเรื่องรีวิวกล้องค่อนข้างลึกนะครับ แต่ว่าถ้าให้พูดสั้นๆคือตัวเนี้ยยังมี flare อยู่นะครับ ต่อให้ Apple โฆษณาว่าเคลือบกัน flare อะไรมาแล้วนะครับ ตัวกระจกกันเลนส์กล้องก็ไม่ได้ทำให้ flare นั้นแย่ลงแต่อย่างใด ที่คนน่าจะสงสัยมากๆคือเรื่องแฟลชว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมด้วยการที่มันแบบเบ้าช่องดำมาให้แล้วเนี่ย แล้วมันแบบบล็อกตัวแสงออกมาให้แล้วเวลาถ่ายตัวแฟลชเนี่ยแสงมันจะไม่กระจายนะครับ เดี๋ยวผมทดลองให้ดูก็ได้ตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมถ่ายรูปตัวเองนะครับตรงนี้โดยการใช้แฟลชเนาะโอเค เรามาดูรูปกันที่ถ่ายมาสักครู่นะครับ ก็เห็นเลยแสงมันไม่ได้ฟุ้งกระจายอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันมีการเว้าช่องสีดำมาแล้วเรียบร้อย ปัญหาของตัวฟิล์มกันเลนส์กล้องรุ่นเก่าๆ หรือราคาถูกๆแบบเกินไปเนี่ย ก็คือช่องแฟลชมันก็จะใสมานะครับ แล้วเวลาถ่ายออกมาแฟลชมันก็จะฟุ้งกระจายซึ่งตัวนี้ไม่เป็นเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคเวลาติดพวกกระจกกันเลนส์กล้องอะไรพวกนี้หรือว่ากระจกนิรภัยก็ตามเนี่ยบน iPhone เนี่ยก็คือ oleophobic coating หรือว่าการเคลือบกันน้ำมันและกันนิ้วมืออะไรพวกเนี้ยมันแบบ ทำมาได้แย่มากๆนะครับ ต่อให้รุ่น สิบห้า Pro ผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมนะ แต่ว่าก็ยังแย่อยู่ดีเมื่อเทียบกับ Android แล้วก็เมื่อเทียบกับกระจกนิรภัย third party นะครับ เพราะฉะนั้นก็นั่นก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีหนึ่งนะครับ ถ้าซื้อแยกตัวนี้เนี่ยราคาเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใน text บนจอนะครับ เพราะผมก็จำราคาไม่ค่อยได้เหมือนกัน ก็กระจกกันเลนส์กล้องก็ประมาณนี้นะครับ คุณภาพก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วว่ามันจะต่างหรือเปล่า คือกระจกกันเลนส์กล้องถ้ามีมาตรฐานในระดับหนึ่งเนี่ยก็คุณภาพไม่ต่างจากเดิมแล้วนะครับ ในการใช้งานจริงนะ ถ้า test แบบ push to the limit จริงๆอ่ะมันก็คงต่างบ้างอันนี้ไม่โกหกนะครับผม โอเค ต่อมาคือตัวเคสใช่ไหม ตัวเคส ของ Hi-Shield ที่เป็น MagSafe นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเคสที่อยู่ในแพ็กเกจของมันเนี่ยไม่ไม่มี MagSafe นะครับ ไม่รองรับ MagSafe เคสตัวเนี้ยก็คือรองรับ MagSafe จริง ๆ เลย มีแม่เหล็กติดด้านหลังเพิ่มเติมเป็นวงแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ มีโลโก้ Hi-Shield สลักอยู่บนข้างข้างตัวกล้องเนาะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือปุ่ม Action Button เนี่ย เห็นไหมครับ เขามีปุ่ม Action Button มาให้เรียบร้อย ก็คือเราไม่ต้องเอามือแบบกดลงไปข้างในเลย เคสบางตัวมันจะยังไม่มีปุ่ม Action Button นะครับ แล้วถ้าใส่กับตัวกันเลนส์กล้องของ Hi-Shield นะครับ ดูเลยว่าความหนาของตัวเคสกับกันเลนส์กล้องเนี่ย มันเขาเรียกว่า complement กันได้พอดีเลยอะเพราะฉะนั้นถ้าซื้อเป็น Ecosystem ของ Hi-Shield ก็คือแบบเหมือนออกแบบมาเพื่อกันและกันแล้วเรียบร้อยครับ ตัวเคสเนี่ยมีเว้า bump ด้านหลังขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ตรงมุมตรงนี้ก็คือเวลามันตก หรือว่าเวลามันวางในมุมนี้เนี่ย ก็คือตัวฝาหลังของตัวที่เป็นตัว พี ซี อะครับ มันจะไม่ได้สัมผัสตัวพื้นตรงๆนะ ตรงนี้ก็ลดความเสี่ยงเรื่องการที่ฝาหลังที่เป็น พี ซี เนี่ยเป็นรอยนะครับ หลายๆคนคงถามเรื่องแบบมันเหลืองไหมนะครับ ก็ไม่โกหกหรอก เพราะว่า ที พี ยู มันเหลืองอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าด้วยคุณภาพของ ที พี ยู ที่ Hi-Shield ใช้ในเคสเนี่ย ตัวเคสปีที่แล้วก็เหมือนกันนะครับ ผ่านไปนานมากๆเนี่ย มันถึงจะเริ่มแบบเริ่มมีความขุ่นขึ้นมาเล็กน้อย อันนี้คือในเวลา หนึ่ง ปีนะครับ เคสตัวเก่าเนี่ยก็ขุ่นลงเล็กน้อย แต่ว่า ก็ไม่ได้แบบแย่นะครับผม คือบางตัวมันจะเหลืองแบบเหลืองไปเลยไง พวกเคสราคาถูกเนี่ยตัวเนี้ย ไม่เป็นนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันจะไม่เหลืองแน่ๆนะครับ เพราะว่าตัวข้างหลังเนี่ยเป็น พี ซี หรือว่าตัวโพลีคาร์บอเนตเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกแข็งนะครับ ไม่ได้เป็น ที พี ยู แบบขอบๆ ตัวขอบ ที พี ยู ข้างในเนี่ยก็ทำตัวเป็นลาย dots ขึ้นมานะครับ ตัวลาย dots ก็จะช่วยซับแรงกระแทก หรือว่ากระจายแรงกระแทกให้มันอยู่ทั่วถึง ที พี ยู มากขึ้น ก็ลดความเสี่ยงจากปัญหาเวลาตกกระแทกมากขึ้นนะครับ โดยรวมนี่เป็นเคสใสอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้าง solid จริงๆ แล้วก็ถ้าในบรรดาเคสของปีนี้เนี่ยที่ผมได้มาของ iPhone สิบห้า Series หรือ สิบห้า Pro เนี่ย ตัวนี้เป็นหนึ่งใน choice ที่ผมใส่บ่อยที่สุดนะครับ ในฐานะที่เป็นคนหลักๆ คือชอบเคสใสอยู่แล้ว แต่ว่าเคสตัวอื่นก็จะมี use case ที่มันดีมากๆของมัน บางวันที่ผมออกไปแล้วรู้สึกว่าต้องลุยอย่างเงี้ย ก็เคสใสตัวนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ต้องเป็นบางแบบ special use case จริงๆ ที่ผมอยากจะพกตัวอื่นออกไปนอกบ้าน เพราะผมไม่ใช่สายแบบสายลุยอะไรพวกนี้อยู่แล้วไง โอเค อย่างสุดท้ายเนี่ยผมประทับใจที่สุดทุกปีนะครับ ปีที่แล้วก็ประทับใจที่สุดก็คือกระจกกันรอยของ Hi-Shield แหละ Hi-Shield ก็เป็นแบรนด์ที่เกิดเริ่มขึ้นมาจากการทำกระจกกันรอยตัวโทรศัพท์มือถือนะครับผมก็เดี๋ยว unbox กันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวตัดไปที่ iPhone 15 นะ ถ้ามันยังไม่ overheat นะ ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นนะครับ เพราะว่าเคยทดสอบมาก่อนหน้านี้แล้ว โอเค ก็แกะเขาแกะออกมานะครับผมก็เป็นแบบนี้เนาะเป็น packaging ชั้นในอีกทีนึงนะครับ แถมฟิล์มหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ แถมฟิล์มหลังตัวนี้มาให้ มีแผ่น warranty นะครับ ตัวแผ่น warranty ตัวนี้ก็เป็นแผ่น warranty ของตัว ทรี ดี Triple Strong Max นะครับ กระจกนะครับผม ก็คือตัว warranty ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการใบเคลมสินค้าที่เป็น lifetime warranty นะครับผม ซึ่งตัวฟิล์มตัวนี้เนี่ยเป็นฟิล์มที่รองรับตัวการแตกหรือว่าการอะไรก็ตามเนี่ยในแบบ lifetime เลยก็คือตลอดอายุการใช้งานนะครับ ตราบใดที่กระจกนิรภัยตัวนี้ยังผลิตอยู่ในตลาดเนี่ยก็สามารถเอาใบ warranty ตัวนี้ไปเคลมใบใหม่ได้เลย ซึ่งผมว่าแฟร์มากๆ ซึ่งตัวเงื่อนไขการรับประกันเนี่ยก็คือแน่นอนฟิล์มหนึ่งใบเปลี่ยนได้หนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเปลี่ยนได้ตลอดเรื่อยๆหนึ่งก็คงจะเจ๊งกันพอดีเนาะแล้วก็ซื้อไปเนี่ยกรุณาลงทะเบียนรับประกันในตัว คิว อาร์ code ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็นี่คือตัวใบรับประกันนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกก็คือตัวกล่องเนี่ยมีตัวคูปองติดตั้งกันรอยเนี่ยแถมมาให้ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผม insert ไว้ให้แล้วตรงนี้ผม หาไม่เจอในกล่องมันหายไปไหนแล้วไม่รู้ ถ้าไม่อยากจะติดฟิล์มเองก็หิ้วไปให้ที่ร้านติดนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมติดให้ดูเหมือนปีที่แล้วเนาะว่ามันไม่ได้ติดยากอะไรนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละถ้าไม่ชัวร์จริงๆ ก็หิ้วไปให้ที่ร้านติดให้ได้นะครับ ก็จะเป็นร้านค้าที่ร่วมรายการเนาะ ก็ตรวจสอบตัวร้านค้าที่ร่วมรายการก่อนอีกทีนึงนะครับ เวลาติดฟิล์มเนี่ยผมอยากสิ่งที่ผมชอบทำอย่างหนึ่งคือ ผม อยากชอบปิดเครื่องก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวปิดเครื่อง ให้เรียบร้อยก่อน ปิดเครื่องแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถอดเคสออกนะครับ โอเค เสียงมันคงเปลี่ยนเปลี่ยนไปบ้างนิดนึงนะ เพราะว่าต้องขยับนะครับ เดี๋ยวมุมกล้องตัว iPhone เนี่ยไม่เห็นนะครับ ก็สิ่งแรกที่ทำก็คือ แกะตัว accessories ให้เรียบร้อยก่อนเนาะ ที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยก็จะมีผ้านะครับ มีตัวแอลกอฮอล์ prep pad นะครับ มีตัว ดูดฝุ่นหรือว่า dust remover นะครับผม แล้วสิ่งที่ผมจะชอบทำเนี่ยก็คือการด้วยความที่ iPhone 15 Pro หรือว่ามือถือสมัยนี้เนี่ยมันหนา มันบัมกล้องหนาซะเหลือเกิน ผมจะหาอะไรมารองกันไว้นะครับ ให้ตัวเลเวลของมันหรือว่าตัวระนาบของมันเนี่ยใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ เวลาติดจะได้ไม่ แบบเหมือนมันจะได้ไม่เลื่อนอะไรเยอะเท่าไหร่ไปรับประกัน <laughs> ก็ประมาณนี้ก็ใกล้เคียงกันแล้วนะครับ แล้ว เริ่มด้วยที่ถ้ามีกระจกใบเก่าอยู่ก็ลอกออกซะ แล้วก็แอลกอฮอล์ prep pad ลงไปเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในตัวคลิปรีวิวแล้วก็คลิปพรีวิวนะครับรวมถึงคลิปทุกคลิปเลยอะคือตัวกระจกของ iPhone สิบห้า Series เนี่ยมันจะโค้งตรงขอบ สองจุดห้า ดี นิดนึงนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นนัยสำคัญมาก ทำให้การติดฟิล์มเนี่ยก็ยังทำได้อยู่แบบโดยที่ไม่ลำบากมากเท่าไหร่ โอเค ผมเช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คตัวอะไรพวกนี้พวกคราบมันให้เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปคือการลงตัว dust remover หรือว่าตัวที่ดูดฝุ่นนะครับ แน่นอนว่าการติดกระจกในสภาพแวดล้อมประมาณนี้เนี่ยที่ผมนั่งอยู่เนี่ยไม่มีทางหลีกเลี่ยงการที่ฝุ่นเข้าไปในกระจกได้นะครับ แต่ว่าก็พยายามดูดออกให้เยอะที่สุดละกัน ถ้าอยากจะติดโดยที่ฝุ่นเข้าน้อยมากๆเนี่ยผมแนะนำให้ไปติดในห้องน้ำนะครับ เพราะว่าความชื้นสัมผัสสูงเนาะตัวฝุ่นมันไม่ลอยอยู่บนอากาศละโอเค ตัวฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นตัวกระจก ถ้าดูตัวกระจกเนี่ยสังเกตดูจะมีตะแกรงนะครับ ตะแกรงข้างบนอยู่แทนที่จะเป็นแบบโล่งๆขึ้นมา ก็คือมันจะช่วยกันฝุ่นเข้าไปในตัวตะแกรงลำโพงด้วยอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ ข้างหลังก็จะเขียนไว้ว่าแกร่งขึ้น สาม เท่า แล้วก็ warranty เนี่ยแบบ lifetime เลย ก็ลอกออกมานะครับ แล้วก็ติดลงไปเลย เล็งตัวความตรงให้ดี วางลงไปแค่นี้ครับ แล้วก็ผมติดต่ำไปนะครับ เดี๋ยวต้องยกมาวางใหม่ โอเค ต้อง position นี้แหละ แล้วก็ดูเรื่องความตรงให้ดีเรียบร้อย โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เผื่อไปโดนปุ่มเปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเช็คด้วยการปิดเครื่องก่อนดีกว่า ก็เรียบร้อย เพราะว่าติดเนี่ยตัวข้างบนที่เป็นตะแกรงขึ้นมาเนี่ยมันต้องอยู่ตรงตะแกรงลำโพงพอดีนะครับ ผมลืมไปนะโอเคทุกอย่างดูโอเคนะครับผมตอนนี้ก็ไล่ฟองไล่ฝุ่นไล่ฟองไปเรียบร้อยนะครับ วิธีการไล่ฟองแค่กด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 ลงไปนะครับ ถ้ายังเห็นเป็นจุดฟองเม็ดใหญ่อยู่แสดงว่าฝุ่นเข้าไปข้างในเนี่ยมันเม็ดใหญ่นะครับ ก็เอาตัว ดูดฝุ่นเนี่ยออกมาอันนึงนะครับ เป็นอันแท่งยาวๆเนาะแล้วก็ งัดตัวขอบกระจกให้มันเปิดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เอาเข้าไปดูดข้างในออกมาแบบนี้ โอเค ก็ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับฟิล์มตัว Hi-Shield ทรี ดี Triple Strong Max นะครับผม ก็ขอบโค้ง สองจุดห้า ดี มีตะแกรงกันตัวฝุ่นเข้าลำโพงนะครับผม แล้วก็ใสมากๆ Oleophobic Coating มีครบเรียบร้อยอะไรแบบนี้นะครับ ก็นี่คือ demo การสาธิตการติดฟิล์มตัว ทรี ดี Triple Strong Max นะครับ ขอบถึงขอบเรียบร้อยนะครับ เคส friendly แน่นอนว่าใส่กับเคสของตัวเองเนี่ยได้แน่นอนประมาณนี้ มีคนถามว่าเนี่ยกระจก Hi-Shield ปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมี perception ที่ว่ากระจก Hi-Shield เนี่ยมันยังไม่ได้คุณภาพทัดเทียมกับแบบแบรนด์พรีเมียม คือเมื่อก่อนเนี่ย Hi-Shield ขายกระจกราคากลางๆมาตลอดนะครับ เป็นยังไงบ้างตอนนี้ใช่ไหม พอเขาขยับมาเป็นตัวตลาดพรีเมียมแล้วเนี่ยสินค้าคุณภาพมันเพิ่มขึ้นเป็นราคาระดับพรีเมียมจริงๆ แล้วก็เรื่องความทนทานก็ตามที่เคลมไปเลยนะครับ ผมใช้ตัวฟิล์ม Hi-Shield มาเนี่ยความลื่นเนี่ยยังไม่ใช่ที่หนึ่งในดวงใจในที่หนึ่งในตลาด แต่อยู่ในระดับ top ๆแล้วก็ใช้งานทั่วไปเนี่ยแทบไม่ต่างเลยนะครับ คือมันเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆที่ตัวฟิล์มมันแบบลื่นต่างกันแล้วในเทคโนโลยีปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าเทคโนโลยี oleophobic coating อะไรพวกนี้เนี่ยโรงงานมัน mature กันหมดทุกทุกเจ้าแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ อันนี้ mark my words ได้เลย ฟังคำผมไว้เลยนะครับผมใช้งานแทบไม่ต่างกันกับตัวที่ลื่นสุดในตลาด แต่ว่าเรื่องความแข็งแรงอะไรแบบเนี้ยไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับผม อันเนี้ยแข็งแรงสมชื่อจริงๆ น่าจะเป็นฟิล์มกระจกเจ้าหนึ่งในไม่กี่เจ้าครับที่ผมใช้มายังไม่มีปัญหาเรื่องแตกหักเรื่องแบบขอบมันโดนนู่นนี่นั่นแล้วมันแตกนะครับ ขอบมันแข็งแรงมากๆเลย เมื่อกี้ถ้าดูเนี่ยก็คือผมอะงัดแล้วก็ดูดฝุ่นหลายรอบมากๆเนี่ยขอบก็ยังโอเคอยู่ กาวตรงขอบก็ยังโอเคอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่มีฟองตามที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเป็นหนึ่งในกระจกที่ถ้าราคาปัจจุบันคงเรียก mid ถึง high-end เนาะที่มันโอเคมากๆนะครับ base จากประสบการณ์การใช้งานทั้งรุ่นนี้แล้วก็รุ่นก่อนหน้านะ อย่างที่ผมเคยพูดไปในหลายรีวิวนะครับ คือถ้าสินค้ามันไม่ถึงคุณภาพมาตรฐานของผมเนี่ย ไม่กล้ารับมารีวิวนะ หรือว่าไม่กล้ารับสปอนเซอร์นะครับ เดี๋ยวคนดูก็ว่าผมใช่ไหม เดี๋ยวผมก็ต้องมาว่าลูกค้าอีก แล้วพอผมว่าเยอะๆเนี่ย ลูกค้าก็ไม่เข้าเนาะ มีหลายเจ้าครับที่ว่าที่เคยส่งของมาให้แล้วผมลองใช้งานแล้วสินค้าไม่ถึงมาตรฐานแล้วก็ไม่รีวิว แต่ Hi-Shield ไม่ใช่หนึ่งในแบรนด์พวกนั้นเนาะ ก็ทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน box set ตัวพรีเมียมของ Hi-Shield นะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวมีโค้ดลดของ Rule of TAN หรือว่าโค้ดคือ H I S H R O T นะครับ หรือว่า Hi-Shield Rule of TAN นั่นแหละ ก็ลดไปเลย หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับคนที่สั่งซื้อผ่านช่องทางตัว Shopee หรือว่า Lazada ที่เป็นออนไลน์ Official Store ทาง Hi-Shield เท่านั้นนะครับ ซื้อมาแล้วของส่งที่บ้านเอาคูปองไปให้ทางร้านติดได้ฟรีตรงนี้ได้กระเป๋าแถมไปด้วยนะครับ สวยๆ งามๆเลย ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับผม ก็นี่แหละคือ box set ที่ยังยืนยันว่าคุ้มค่าเหมือนเดิมนะครับผมปีที่แล้วก็คุ้มค่าปีนี้ก็คุ้มค่าทั้งโปรโมชั่นลดตอนเปิดตัวแล้วก็โปรโมชั่นที่เอาโค้ดผมเนี่ยไปใส่แล้วก็ลดได้ร้อยนึงผมว่าเป็นราคาที่เป็นกู๊ดดีลมากๆนะซื้อโทรศัพท์ราคา สี่หมื่น กว่าบาท up ๆเนี่ย จ่ายเงินพันกว่าบาทเพื่อปกป้องหน่อยนะครับผมก็ผมมองว่าไม่ใช่ราคาที่มันแบบ จ่ายไม่ได้อะในเมื่อเราจ่ายไปตั้งแพงแล้วนะครับผมทำไมถึงจะไม่อะถูกปะล่ะแถมมันเพิ่มประสบการณ์การใช้งานในหลายด้านด้วยนะครับอย่างเช่นกระจกหรือว่าตัวกล้องเนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งเช็ดบ่อยเท่าเดิมละเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันลายนิ้วมือหรือน้ำมันอ่ะมันติดยากขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้แหละวันนี้นะครับก็วันนี้ผมแทนจากรัวแฟนครับลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ